บริษัท เอ็ม ที ดับเบิลยู เอเชีย จำกัด คุณทวัฒน์ อุยสุย และคุณเบญจากัลยาวินัย ผู้ถือสิทธิ์การจัดประกวดระดับโลก MissTourismWorldThailand และประเทศต่างๆในเอเชีย ตอกย้ำความสำเร็จภายใต้แนวคิดที่แตกต่าง ครองใจทุกสายตา ทรงคุณค่ามากกว่าความงาม ที่รวมกลุ่มสาวไทยมากความสามารถ และเป็นเครือข่ายที่ใหญ่หนึ่งเดียวที่ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยผู้ผ่านเข้ารอบได้รับตำแหน่งทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา ได้รับการแต่งตั้งและมอบสายสะพายโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ และผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัท เอ็ม ที ดับเบิลยู Asia นะครับ ที่ มีการจัดการประกวด Miss Tourism ทั้งประจำ ห้าสิบ เขต แล้วก็อีก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็ต้องขอขอบคุณโกจ๋ายนะ ขอใช้ชื่อเล่นดีกว่า เพราะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ที่ได้ทุ่มเทแล้วก็เสียสละ นะครับ เพื่อการจัดการประกวด Miss Tourism and Sport นะครับ ที่ทำ หน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ให้ทั้งด้านด้านการท่องเที่ยวและด้านด้านการกีฬาให้กับ คนไทยทั้งประเทศ แล้วก็ทั้งประเทศแล้วก็ตัวประเทศไทยด้วย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นคุณูปการ ในการที่จะร่วมกัน สนับสนุนแล้วก็สร้างแล้วก็ เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทย และเมื่อมาถึงประเทศไทยก็จะมี มิสประจำเขตแล้วก็ประจำจังหวัดในการที่จะเป็นคนประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนในการไปเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่ที่เป็นของตัวเอง ผมคิดว่าน้องๆที่เป็น Miss Tourism ประจำจังหวัดก็ดี หรือประจำเขตในกรุงเทพก็ดี ก็ มีความรู้และมีความเข้าใจในพื้นที่ของตัวเองที่จะทำการประชาสัมพันธ์ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อยากจะ เชิญชวนแล้วก็ให้การสนับสนุนบริษัท ให้ทำต่อไป เพราะถือว่าเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติ เป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยได้รู้จักประเทศไทย และได้รู้ว่าในประเทศไทยก็มีอีกหนึ่งองค์กร ก็คือ Miss Tourism ประจำเขต แล้วก็ประจำจังหวัดเนี่ย ในการที่จะเป็นไกด์ นะครับ ในการนำท่องเที่ยวสำหรับคนที่มีความประสงค์ที่จะ ขอให้ Miss Tourism ทุกๆคนในการที่จะไปนำเที่ยวหรือ ตอบคำถามในบางคำถาม นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี ก็ ขอขอบคุณทางบริษัทอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะในส่วนของภาคของทททบ้างอะค่ะมันจะช่วยต่อยอดการท่องเที่ยวได้ยังไงบ้างอะคะ
ขอขอบ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับ Miss Tourism World Thailand ก็อย่างที่บอกนะคะว่าครองใจทุกสายตา ทรงคุณค่ามากกว่านางงาม จริงๆแล้วเนี่ย Miss Tourism World เนี่ยก็ถือว่าเป็นทูตท่องเที่ยวที่จะไปต่อยอด Soft Power ได้เป็นอย่างดี ฝากน้องๆทุกๆคนเลยนะคะว่าน้องๆทุกคนมีความสวยความงามแล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะโปรโมทในเรื่องของอาหารได้อย่างไร ทุกที่ที่ไป ทุกที่ที่ไปก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นฟิล์ม ก็ถ่ายทำได้ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของน้องๆอยู่แล้ว เรื่องของการโปรโมทในเรื่องของสปอร์ต แม้ว่าเราจะโปรโมทมวยไทยเรื่องของ fight แต่ว่าน้องๆก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้มาเป็นจุดขายให้กับประเทศไทยได้ เรื่องของ festival festival เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น้องๆไปที่ไหน องค์ความรู้ storytelling ที่น้องๆจะบอกเนี่ยมันจะสามารถที่จะเปลี่ยนจาก product catalog เป็นเมนูประสบการณ์ จากสิ่งที่น้องไปแล้วก็ไปประสบเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทททก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วก็ ห้าสิบ เขตที่อยู่ในกทม ขอให้ใช้องค์ความรู้ ขอให้ใช้ความสวยความงามที่มากกว่าความงามที่มากกว่าการเป็นนางงาม โปรโมทให้ประเทศไทยก็เป็น preferred destination ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
และในส่วนของภาคเอ่อการกีฬาคะเป็นไงบ้างคะจะต่อยอดยังไงบ้าง
ครับก็ <laughs> ก็ต้องแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆทุกคนนะครับก็ในฐานะที่เป็นทั้งทูตการกีฬาและทูตท่องเที่ยวนะครับในเชิงของกีฬาเนี่ยผมคิดว่าน้องๆเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นผู้ที่จะสื่อสารให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมกีฬาทั้งในกรุงเทพมหานครและในประเทศแล้วเนี่ยครับก็ยังจะสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะครับได้หันมาเล่นกีฬามากขึ้นนะครับก็คงจะมีการร่วมมือกันนะครับกับการกีฬาแห่งประเทศไทยในการที่จะนำเอาน้องๆเนี่ยนะครับที่มีทั้งความสวยนะครับทั้งภายในภายนอกนะครับแล้วก็มีจิตใจที่ดีงามนะครับก็อยากที่จะให้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะทำงานบูรณาการกันนะครับระหว่างการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งตอนนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของ Sport Tourism นะครับซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการทำงานเป็นรูปธรรมแล้วเรามีกิจกรรมทางด้านกีฬามากมายนะครับที่จะให้น้องๆนะครับมาร่วมมือกับเราก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ
น้องๆเองจะไปต่อยอดในส่วนของ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการจะเป็นประโยชน์ในด้านนี้ยังไงบ้างอะคะอยากให้ท่านช่วย
ครับครับในส่วนตรงนี้เราก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างในส่วนของทางกระทรวงเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการกีฬานะครับรวมทั้งทททด้วยนะครับ
มองกล้อง
เอส เอ็ม อี เองก็เป็นแบงก์ของรัฐในการที่จะสนับสนุนแหล่งเงินทุนนะครับโดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศนะครับธนาคารเองเนี่ยมองเห็นว่าตรงนี้เป็นรากฐานของการเศรษฐกิจของประเทศไทยเลยนะครับเพราะฉะนั้นการทำให้ธุรกิจพวกนี้อยู่รอดได้นะครับโดยการเติมเงินไปเสริมสภาพคล่องเนี่ยตรงนี้เราเองเนี่ยนะครับคิดว่ามีความจำเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ธนาคารเองนะครับจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการผลักดันตรงนี้ให้กับแบงก์ให้กับในส่วนของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจต่อเนื่องครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณท่าน พิพัฒน์ รัชกิจประการนะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ต้องยอมรับว่านี่คือวิสัยทัศน์ของท่านนะครับจะเห็นว่าหลายๆกระทรวงนะครับก็พยายามที่จะให้เราต้องยอมรับว่า ในส่วนของออนไลน์นะครับตอนนี้มีอิทธิพลมากในการสื่อประชาสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้น ท่านเองก็มีดำรินะครับที่จะให้ มีทูตการท่องเที่ยว ประจำจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วก็ทูตการท่องเที่ยวประจำเขตเจ็ดสิบเจ็ด ห้าสิบเขตกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะให้ มาร่วมกันประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและก็การกีฬาของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับตามนโยบายเพื่อที่จะให้ นโยบายของการท่องเที่ยว ซึ่งณวันนี้เรา เจอปัญหาวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแล้วในช่วงที่เรา คลี่คลายตรงนี้แล้วเนี่ยครับทางกระทรวงเองก็อยากจะ ให้มีการทำนโยบายเชิงรุกในการประชาสัมพันธ์นะครับด้วย อย่างที่นำเรียนนะครับด้วยถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ของกระทรวงการท่องเที่ยวนำโดยท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีท่านผู้ใหญ่นะครับที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ว่าก้องศักดิ์ท่านก็เห็นว่าทางกระทรวงนะครับได้มีการแต่งตั้ง น้องๆเป็นทูตการท่องเที่ยวทูตการกีฬาประจำจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดคนแล้วนะครับแต่งตั้งทูตการท่องเที่ยวการกีฬาห้าสิบเขตห้าสิบคนกรุงเทพมหานครแล้วนะครับก็เลยได้มีการแต่งตั้งให้น้องๆนะครับได้เป็นทูตการกีฬาไปด้วยนะครับท่านก็เลยได้ มีการให้มีการแต่งตั้ง ทูตการท่องเที่ยวการกีฬาควบคู่ไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเครือข่ายพันธมิตรนะครับทุกเครือข่ายที่ทำให้เกิด การเชื่อมโยงนะครับจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไม่ใช่เรื่องของทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาเท่านั้นนะครับแต่เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงไปสู่เครือข่ายต่างๆของพันธมิตรทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากครับ